เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีเปลี่ยนรหัสเจ้าแม่กุญแจสายรหัส LOCKD ตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลย ทุกคนได้ไปนะ ทุกตัวนะคะ ทางร้านเราเนี่ยจะเซตรหัสให้เป็น ศูนย์ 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 แบบนี้นะ พอรหัสมันถูกกับพี่ก็ปลดล็อกแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหมดึงขึ้นแล้วก็หมุนไปนี้ แล้วก็กดลงอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมแล้วก็เปลี่ยนไปยังรหัสที่เราต้องการนะ อาจจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนี่อ่ะปึ๊บมันสามารถเปลี่ยนได้ทีละครั้งหรือว่าพี่จะเปลี่ยนทีเดียวแบบนี้ได้เลย พอได้รหัสที่ต้องการก็ดึงขึ้นแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็กดลงตอนนี้เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็สามารถปลดล็อกได้เห็นไหมตอนแรกมันเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกลับไปที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะ ที่ตอนแรกเราเซตไว้ให้ คลิกเปิดไม่ได้แล้วนะคะดึงยังไงก็ดึงไม่ออกเห็นไหม เนี่ยต้องจำรหัสให้ได้นะคะตัวนี้เขาสามารถเปลี่ยนรหัสได้ตลอดนะเมื่อเราต้องการแต่ขอแค่จำรหัสล่าสุดได้อ่าแนะนำว่าให้เปลี่ยนรหัสที่แบบเราจำได้แล้วก็แนะนำว่าให้จดใส่กระดาษหรือว่ามือถือไว้นะเพื่อกันลืมนะนี่ส่วนใครที่อยากได้แม่กุญแจทนทนนะพี่นะตัวนี้นะเอาไว้ตามรั้วบ้านได้หน้าบ้านหลังบ้านได้เพราะตัวนี้ทนแดดทนฝนไว้ใช้สักอันนะสะดวกแบบนี้นะแนะนำแม่กุญแจของ LOCKD นะคะใครสนใจก็ลองสั่งไปใช้ดูพี่